ภาษีหักณที่จ่ายรอนำส่งกรมสรรพากร หรือในที่นี้จะใช้สรรพากรเขต เลือกบริษัทที่ต้องการ ปีที่จะบันทึก กดค้น ภงดหนึ่ง จะสรุปมาจากสมุดรายวัน ที่เลือกแบบภงดหนึ่ง และมีภาษีหักช่องเงิน C ภงด สอง สาม และห้าสาม เช่นเดียวกันจะสรุป ภงดสามหักบุคคลธรรมดา ภงด ห้าสามจากนิติบุคคล สรุปเป็นการบันทึกการค้างณวันสิ้นเดือน และถ้าไม่ตรง เช่นมีสีแดงที่ ภทสี่สิบ ในรายการรายวันไม่มี สามารถกดอัปเดตประจำเดือนมีนาและเดือน หก ภงดห้าสาม มี ยี่สิบแปด บาท ไม่ตรงกับ ภงดห้าสาม ที่รายงานรายการรายวัน ให้กดอัปเดต และเดือน แปด ภงดสาม ยี่สิบห้า บาท ไม่ตรงกับ ภงดสาม ที่รายวัน สามร้อยยี่สิบห้า บาท กดอัปเดต และกลับไปที่สมุดรายวัน กดรอ โพสต์ จี แอล สามเดือนที่แก้ไขจะต้องโพสต์ใหม่ คลิกโพสต์ กลับไปที่รายงาน ค้น สรุปการแก้ไขทั้งสามเดือนเมื่อกี้ ไม่ปรากฏสีแดง ถูกต้อง ทั้งเดือนสาม ถูกต้อง เดือนแปด ถูกต้อง